ใครจะเป็นสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์ของงานสตูลบุรีวานิชย้อนวันวานเมืองเก่าสตูล การรวมตัวครั้งสำคัญที่จะพาทุกท่านชมเมืองเก่าสตูล ไปพร้อมๆกับการทำภารกิจของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ ป้าหวาจัดให้ บังแสนจัดไปน้องๆ โจรสลัดสตูล เช็คอินสตูล นุ่นวงลีดี ตีรมละ รอเบีย ยามิละ แม่ไม้สายรุน น้องร้องปั๊มเชล บังเลกา ดีนี่ดีน่า พี่บัสชาป่าเมือง อนัสของดีเมืองสตูล พี่กรณ์คิดดีทีวี และชูโรจน์ ภารกิจที่หนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องตามล่าหาจุดเช็คอิน เพื่อถ่ายภาพกับสตูลสตรีทอาร์ต ใครถ่ายภาพได้เยอะที่สุดในเวลาที่กำหนดให้ จะเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้ สตูลสตรีทอาร์ต ซ่อนตัวอยู่ตามเส้นถนนบุรีวานิชถนนสายเก่าแก่สายแรกของเมืองสตูล มีความยาวราวๆ หกร้อย เมตร นอกจากนี้ภาพสตรีทอาร์ตยังแอบซ่อนตัวอยู่รอบๆตัวเมืองสตูลอีกด้วย เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทุกคนต้องใช้ทั้งความสามารถ ความรอบรู้ และความว่องไวในการปฏิบัติภารกิจนี้
Street art Street art ไปไป เออไปไปไป
และผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้ก็คือ แม่ไม้สายรุ่น ภารกิจที่สอง ประวัติศาสตร์บุคคลสำคัญจังหวัดสตูล โดยภารกิจนี้เราจะแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็นสองกลุ่ม เราจะมีรายชื่อของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและเจ้าเมืองสตูล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องเรียงไทม์ไลน์ให้ถูกต้องตามธรรมเนียบของการดำรงตำแหน่ง และห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดค้นหาข้อมูลจากออนไลน์ ดูเหมือนว่าแต่ละทีมค่อนข้างมีความกังวลกับภารกิจครั้งนี้อยู่ไม่น้อย เพราะต้องบอกว่าสตูลของเรามีพ่อเมืองและเจ้าเมืองสตูลอยู่ไม่น้อยเลย คุณผู้ชมล่ะครับจำท่านไหนกันได้บ้าง ทางทีมงานมีกติกาพิเศษเพิ่มเติม โดยอนุญาตให้แต่ละทีมส่งตัวแทนทีมละสองคนออกไปหาข้อมูลได้ ทีมที่หนึ่งตัดสินใจส่งป้าหวาและบังแสน ส่วนทีมที่สองตัดสินใจส่งพี่บัสชาป่าเมืองและบังเลกาด ได้ตัดสินใจให้ทางทีมงานไปส่งที่ห้องสมุดประชาชนของจังหวัดสตูล เพื่อทำการหาข้อมูล โดยใช้เวลาได้แค่ สิบ นาทีเท่านั้น เหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับตัวแทนของแต่ละทีมแล้วสิครับ เพราะหนังสือที่รวบรวมข้อมูลที่หยิบมานั้น มีข้อมูลทำเนียบของผู้ว่าราชการอยู่แค่จำนวนหนึ่ง เอาละครับ ข้อมูลที่ขาดหายไป สมาชิกทุกคนในกลุ่มต้องใช้ความรู้ของแต่ละคนกันเองแล้ว คุณผู้ชมคิดว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ส่งคำตอบทีมแรกในภารกิจครั้งนี้ครับ และทีมที่ชนะในภารกิจครั้งนี้ได้แก่ทีมที่ ทีมที่ ทีมที่หนึ่ง โดยที่สามารถเรียงทำเนียบของการดำรงตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล และเจ้าเมืองสตูลได้ถูกต้องทุกคน นับว่านอกจากจะเก่งทางด้านทำคอนเทนต์แล้ว อินฟลูเอนเซอร์ของเรายังมีความรอบรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญของจังหวัดสตูลอีกด้วยนะครับ ภารกิจของเราอินฟลูเอนเซอร์ในโปรเจกต์สตูลบุรีวานิชย้อนวันวานเมืองเก่าสตูลยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เรายังมีภารกิจท้าทายเหล่าผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งภารกิจ แต่จะเป็นอะไรนั้น รอชมพร้อมกันใน episode ถัดไป มาลุ้นและเชียร์พวกเขาไปพร้อมๆกัน กับสตูลบุรีวานิชย้อนวันวานเมืองเก่าสตูล